สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาแชร์วิธีการกำจัดต้นกล้วยอย่างง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยในกรณีที่เราปลูกแล้วต้องการใช้พื้นที่นะครับ เข้าเรื่องกันเลยวิธีการครับเราแค่ตัดให้ชิดโคนต้นนะครับ หรือไม่ต้องชิดก็ได้นะครับ เสร็จแล้วครับก็เจาะรูคว้านตรงกลางให้เป็นรูนะครับตามคลิปนี้เลย จากนั้นก็เอาเกลือใส่ลงไปประมาณ1ช้อนครับ ทำเหมือนกันเลยเง่าหนึ่งมี2ต้น ก็ทำทั้ง2ต้นเลยตามคลิปนี้เลยครับ ตัดแล้วก็เจาะตรงกลาง แล้วก็เอาเกลือโรยลงไปครับใส่ลงไปประมาณ1ช้อนแกงเกลือเม็ดเกลือผงก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับแค่นี้เองจบแล้ว ผ่านไปประมาณ2สัปดาห์ครับมาดูผลงานกัน ก็คือตายสนิท โผล่ขึ้นมาไม่ได้ครับเพราะว่าเกลือเนี่ยมันจะดูดความชื้นนะครับแล้วก็ทำให้น้ำที่ซึมออกมาเกิดความเค็มนะครับดูดซับดูดซึมไปกินก็ตายอย่างเดียว เพราะว่าเกลือเนี่ย มันสามารถทำเป็นยาฆ่าหญ้าได้ด้วย เพียงเอาเกลือละลายน้ำในอัตราส่วนที่เข้มข้นแล้วก็ไปฉีดหญ้าหญ้าก็ตายวิธีนี้ใช้ได้เหมือนกันกับต้นกล้วยผมทำมาหลายต้นแล้วเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความลองนำไปทำดู สวัสดีครับผม